ข้าพระพุทธเจ้า นายปิยพัฒน์ พูนทอง นักมาตรวิทยาจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ขอกราบบังคมทูลถวายรายงาน โครงการความร่วมมือไทยสิงคโปร์ เรื่องนาฬิกาอะตอมเชิงแสงด้วยไอออนเย็นของธาตุอิเทอร์เบียม เพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงเป็นประธานในการลงนามความร่วมมือวิจัยด้านเทคโนโลยีควอนตัม ระหว่างสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ กับมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การร่วมกันพัฒนานาฬิกาอะตอมเชิงแสง เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดนิยามของหน่วยวินาทีในอนาคต รวมทั้งการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีควอนตัมของประเทศไทย สำหรับประเทศไทยได้พัฒนานาฬิกาอะตอมเชิงแสงด้วยไอออนของธาตุอิเทอร์เบียม โดยมีนักวิจัยไทยในโครงการ สี่ คน และประเทศสิงคโปร์พัฒนานาฬิกาอะตอมเชิงแสงด้วยไอออนของธาตุลูทีเทียม ปัจจุบันมีนักวิจัยไทยที่สำเร็จการศึกษาจากประเทศสิงคโปร์มาปฏิบัติงานที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติแล้วหนึ่งคน คือ นายรัฐกรแก้วอ่วม และมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอีกหนึ่งคน คือ นายนครินทร์ใจโจง โครงการวิจัยนาฬิกาอะตอมเชิงแสง ได้ดำเนินงานร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้ทีมนักวิจัยไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมวิจัยและสร้างอุปกรณ์สำหรับกักขังไอออนได้ ทำให้เกิดแนวคิดที่จะทดลองสร้างอุปกรณ์กักขังไอออน และอุปกรณ์ขยายสัญญาณคลื่นวิทยุขึ้นเอง โดยใช้เทคโนโลยีที่มีในประเทศไทย สำหรับนาฬิกาอะตอมเชิงแสงของประเทศไทยจะมีลักษณะดังแสดง โดยจะมีอุปกรณ์สำคัญที่ใช้สำหรับกักขังไอออน คือ อุปกรณ์ขยายสัญญาณคลื่นวิทยุ หรือ Helical Resonator ซึ่งมีหน้าที่เพิ่มกำลังของสัญญาณคลื่นวิทยุ รวมทั้งกรองสัญญาณที่ไม่ต้องการออกไป เพื่อสร้างสนามไฟฟ้าสำหรับการกักขังไอออนในแนวรัศมี และอุปกรณ์กักขังไอออน หรือ Linear Quadrupole Trap ซึ่งผลิตจากทองแดงบริสุทธิ์ และฉนวนที่ทำจากเซรามิก โดยจะเชื่อมต่อกับแผงวงจรไฟฟ้าสำหรับควบคุมสนามไฟฟ้า ซึ่งจะควบคุมสนามไฟฟ้าในแนวแกนยาว ไอออนจะถูกกักขังในสนามไฟฟ้าที่สั่นขึ้นลงดังแสดงในแบบจำลอง ภายใต้ระบบสุญญากาศสุ่มพิเศษ อุปกรณ์สองชิ้นดังกล่าวถูกออกแบบและสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีในประเทศไทย โดยชิ้นส่วนต่างๆ ถูกสร้างขึ้นจากบริษัทสตาร์ทอัพในประเทศไทย และบางชิ้นส่วนจากห้องปฏิบัติการโรงงานของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ทางทีมวิจัยประสบความสำเร็จในการกักขังไอออนเย็นของธาตุอิเทอร์เบียมได้เป็นครั้งแรกของประเทศไทย โดยการกักขังไอออนจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอน เช่น ขั้นตอนการกำหนดสนามไฟฟ้า ขั้นตอนการควบคุมความถี่ของเลเซอร์ และขั้นตอนการเตรียมระบบถ่ายภาพ เป็นต้น ซึ่งขั้นตอนต่างๆ จะต้องทำงานตามลำดับเวลาที่ตั้งไว้อย่างแม่นยำ ทำให้เกิดความยุ่งยากในการกักขังไอออนแต่ละครั้ง ทางทีมวิจัยจึงได้พัฒนาโปรแกรม เพื่อใช้ในการกักขังไอออน ดังแสดงในวิดีโอ ทำให้ลดระยะเวลาในการเตรียมการกักขังไอออน และในปัจจุบันทีมวิจัยสามารถควบคุมจำนวนไอออนที่ต้องการกักขังได้ โดยสามารถกักขังไอออนได้มากที่สุดถึง เจ็ด ตัว นอกจากนี้ทีมวิจัยได้ทำการทดลองกักขังไอโซโทปอื่นๆ ของธาตุอิเทอร์เบียม เช่น อิเทอร์เบียม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อิเทอร์เบียม หนึ่งเจ็ดสอง และอิเทอร์เบียม หนึ่งเจ็ดสี่ โดยไอโซโทปที่ใช้ทำนาฬิกาอะตอมคืออิเทอร์เบียม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และทำการพัฒนาระบบเลเซอร์ที่มีความเสถียรเพื่อควบคุมอิเล็กตรอนให้ไปอยู่ในระดับชั้นพลังงานต่างๆ
โดยที่ระดับชั้นพลังงานที่มีความเสถียรจะถูกใช้อ้างอิงเป็นความถี่มาตรฐานของนาฬิกาอะตอมเชิงแสง ซึ่งทำการวัดโดยใช้เลเซอร์เพื่อไปกระตุ้นอิเล็กตรอนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นพลังงาน ถ้าอิเล็กตรอนสามารถถูกกระตุ้นได้ แสดงว่าความถี่ของเลเซอร์ตรงกับระดับชั้นพลังงานที่ใช้อ้างอิงเป็นความถี่มาตรฐาน ทำการวัดความถี่ของเลเซอร์จะทำให้ได้ความถี่มาตรฐานออกมา เมื่อโครงการวิจัยแล้วเสร็จ ทางทีมวิจัยคาดว่าจะได้นาฬิกาอะตอมเชิงแสงของไอออนธาตุอิเทอร์เบียม ที่มีความแม่นยำมากกว่านาฬิกาอะตอมซีเซียมในปัจจุบันมากกว่าถึง หนึ่งพัน เท่า
กล่าวโดยสรุป โครงการวิจัยสามารถที่จะกักขังไอออนของธาตุอิเทอร์เบียมได้สำเร็จ และแผนการดำเนินงานในขั้นถัดไป จะเป็นการทดสอบคุณสมบัติของไอออนอิเทอร์เบียมที่กักขังได้ และมีแผนที่จะเดินทางไปร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ เพื่อพัฒนานาฬิกาอะตอมเชิงแสงขนาดเล็กเชิงพาณิชย์ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทย ที่จะได้ร่วมวิจัยและออกแบบระบบต่างๆ รวมทั้งเรียนรู้เทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้างนาฬิกาอะตอมขนาดเล็ก นอกจากนี้จะเตรียมการเพื่อเปรียบเทียบความถี่ของนาฬิกาอะตอมระหว่างประเทศไทยและสิงคโปร์ผ่านระบบดาวเทียมนำทางหรือ จี เอ็น เอส เอส ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการวิจัยคือ การใช้งานนาฬิกาอะตอมเชิงแสง เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักทางด้านเวลาของประเทศไทย เพื่อสนับสนุนงานทางด้านโทรคมนาคม ระบบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และโครงข่ายพิกัดหมุดหลักฐานแห่งชาติ นอกจากนี้จะเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะมีส่วนร่วมในการกำหนดนิยามของหน่วยวินาทีในอนาคต โดยเกล้าโดยกระหม่อม